ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมึงไปดูดกัญชามาไง
ไม่ได้ดูด
ให้มึงตายโหง
เออ
ต่อหน้าไฟ
จะนี่ไงไฟมันส่องตาอยู่เนี่ย มึงก็ทำให้กูขำมันแหละ
มึงไม่ต้องหรอกมึงขำไหมบ้ามมึงยกมือไหว้ดิ ยกมือไหว้พระมึงนั่งดีๆมึงพูด มึงไปดูดมาไหม
ชาตินี้ชาติไหนก็จะขอไอ้รักไอ้ปลาไปคนเดียวตลอดไป
กูบอกให้มึงมึงพูดอันนี้กูสั่งดิ กูถามไปดูดกัญชามาไหม
เนี่ยมันขึ้นรถดูมันมึงดูแค่
มึง มึงตอบไปให้ตรงคำถามกู
มึงดูมันขี่รถก่อนนี่เนี่ยเดี๋ยวกูดูมันขี่รถก่อน
มึงไปดูดมามึงไปดูดมา
ดูพ่อมึง กูกินเหล้ากูไม่ได้ดูดกัญชาเว้ย
มึงดูตามึงไง
นี่
ฮะ
ตากูตายไปนานแล้ว